นะเป็นถ้วยเป็นจานถ้วยอ่าทั้งใบน้อยใบใหญ่ประตูก็ได้จานน้ำเน่แล้วก็บวงขันตักน้ำือว่าโอ้นีละเนาะอ่านะนะบวงในี่ประตูเอาสองตะรับบวงกันให้ดี่นะ,นะแล้วก็เป็นพวกหม้อเนึ้งงวยเคี่ยงเนาะจัดเตรียมไว้ให้หม้อ ตอซ้มเรียใหมเพิ่นก้อนก่อนขึ้นบันใหม่เนาะมอจอ้องแห้งตกแล้วตกแล้วบาทนี่ตอแห้งล่ละมันยังขึ้นอะไรหมากง่ายเถอะเฮ้ยว้าวว้าวของมากแล้วเนาะอืมพราลงฝนตกตกลงมาแห้งกันแท้พี่น้องโอ้ย อพอล็อกเลยนี่จ้อยแวบบาดน,นี่มาอีกเลยเว็บเว็บ,บโกพี่น้องเลยฮะพอดีทัางมาตูนแจ้งอยู่ว่าวาปึกแจ้งอยู่เนาะพอดีทัางมาตูนชื่อเครื่องพี่น,อน้องเนาะจัดเรียมไวใ้ให้เพ่อนก่อนขึ้น บ้านเกินเรือนน้องไซเนาะสีะได้แหละนอดบ้านกันและฮู้หุ่นตกเค้บ้านนี่เซ็ตไม่ค่อยบ้านนี่ฮะพอ,อดีทั้งประตูกะเกลี่ยไมใ่ให้พี่น้องหม้อแล้วก็ถ้วยอาหารพี่น้องเไยเนาะก้าเกลี่ยไม่ให้แล้วก็มีบ่วงบ่วง,งน้ำแน่พี่น้องเนาะ ไก่ก้อันหนึ่งถยก็อยู่ในนี่เต็มอยู่ในนี่มีขันมีหม้อมกระทงกระทะมีหมอ้อเนาะอ่าลลแล้วก็ตะดอยูรึเปลานี่หรือว่าจองแล้วเป็นพวกขวดหม้อหนึ่งเคียงเนาะอ่าจัดเตรียมไว้ให้เพื่อนพี่น้องไก่ก่อนขึ้นเดือนขึ้นชั้นเนาะเอาก่อนอื่นกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิร์ดชูขู่ชูคน w o r อ d w i ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าชูช่อง ประธานป้องชาแนลอีกแล้วพี่น้องเอ๋พบเจอกันเนาะมาพร้อมกับสายพลบาทน,นี่พี่น้องโอ้ยเหังไดบานนี่เฮ้ยผ้าลงพลตกเลยพลตกเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่เซโปนนะตอนนี้อ่ากำลังลงเม็ดลงมาบุบบับบุบบับลงมาบาทน,นี่จกักจีอ่าว่าจังไดเนาะเอ้าขอบพกขอบใจเลายเนาะก่อนอื่นทั้งประตูนกับขอบบุญขอบคุณทั้งเงยใหญ่จะดีเพิ่นในลายเดนะนะ้อเนาะอ่าเพื่อเพิ่นกับโยประเทศ อ่าฝรั่งเศสพี่นองเอากาอ่าให้ทั้งนองเป็นสะพานบุญโดยตลอดมากก็คอเยเอือ้พอพร้อมครอบครัวอยู่ดีมีแหงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำลำเรย่อยราัฒนาสิ่งใดอบคอยสมคำม,มุ่งม,มั่นลังปรารถนาเดอ้เดอ,เดอ,อเด้อพุเสิยธุรกิจการงานดใดๆก็คอยประสบผลสําเร็จใน,นนาทีการงานนั้นๆตลอดปีและตลอดไปเด้อเดอ้อขึ้นเหนือลองใต้ก็คอยมีแต่คนนักคนแพงไปใส่มาใส่ก็คอยเดินทางปลอดภัยเดอ้อเนาะสาธุ ผู้โดยสารประตูชื่อไปเบิดอยล่านสามสิบพันพี่น้องเลยบตัตเนี่ยมิตาเนลแพงๆเดี๋ยวประตูเดีย๋ยวบินามาให้เบิังพี่น้องเลยนี่แหละตามรายการที่เพิ่นเขียนมาให้เบิดอยหนึ่งล่านสามสิบพันขีดพี่น้องเลยชื่อเครื่องอในชุดนี่เนะาแะแล้วสิเอาเก็บโหม้อไปเพิ่น หาปอตูนก็ค,ค่อยทยอยเอามาซิละ่ะพี่น้องเอ้ยยามมาเบี้ยมางานก็อาศัยรถมูลนี่แหละมาแก่มาเนาะอ่าฮ้อนมือขึ้นก็แม่นทีเดียวเลยนะนะพี่น้องอ่าที่นงที่นอนเตาองค์่มปอตูนจัดเตรียมไว้ให้แล้วพี่น,น้องเนาะเอาไปชุดนึงแล้วแล้วก็อันนี้ก็อ่าไว้ใไว้อยอ่ามองกระปอา่าน,นู่นนี่น,นัน่นเนาะตูนสิเอาไปให้เพิ่นปัดพี่น้องเอ้ยเนาะ รถบวยได้ยันรถต่ำายได้นึ่งนี่งไหมบ่เพ่งไหมอ่าขอบใจหลายๆขอบใจเนาะสบายดีเด้อบ่เพิ่งเคยละเนาะพากันมาฮอดเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่สดสดนอนเลยเจ้ามามาอนกันจักโพงมือนนี่สามสามโพงสามเคยคือเก่าสเคยคือเก่าอ่าสงเคยสองเคยกับหนึ่งลูกเออถึกบ่ถึกค่อยก็เป็นคู่เคยกับเพื่อนได้เนอะน่เออสันบ่ส้นบุบ่บุญสลาวันนั่น เคยทางลุงฝ่ายเป็นเคยทางป้าอืต่เคื่อนเมียของลุงจันเนาะโดยฝ่ายก็เลยอาเล่นมเล่โดยพากันมาฮะมีลุงจันกับบ่าวบุญสรรวันย์ทีเเนาะอือสามพึ่งเคยละสามคนโดยมาหอดจอดถึงเนที่เรียบร้อยนอนมันรถเมื่อกี้นี่บ้าอ้าวก็อยู่หัวยองพี่น้องเลยเนาะก็เดอดก็พายแพ้ลายๆที่น้องเนาะโดยบุเป็นยังบุเป็นยังเนาะพอดีทั้งโมตูนเสียเครื่องนี่แหละขึ้นไปให้เพื่อนพี่น้องเนาะ อ่าใส่ไดอยู่ใส่ไดบาทนี่พี่น้องเลฝ่าลงพนตกนี่อ่าพี่น้องเน่มาจีบเวีนพี่น้องเนาะเบิ่งพนตกลงมาตามอ่าถนนโนนทางนี่ก็ได้ปลุกปลุกเป๊กปลุกปลุกเป๊กลงมาไปตามก้อนมิ่งนี่บ่หรือว่าจังใดพี่น้องปัตรเวนปัจจุผู้อ่าบัดก้อนนี่ลั่อุ้มทุ่มอยู่ลงมาแหละโอเคโอเคสบายดีเอาเดี๋ยวให้ทั้งบัตจันทร์เป็น ถา,ามทั้งไงเดิมก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวประตูสีเข้าไปน้ำดังน้ำเครื่องน้ำของสิ่งนี้แหละเอาไปให้เพื่อนเนาะเป็นถ้วยเป็นจานถัว่วทั้งใบน้อยใบใหยประตูก็ได้จานน้ำเน่แล้วก็บวงขันตักน้ำหรือว่าโอนี่แหละเนาะบวงในประตูเอาสองตะลับบวงกันให้ด็กพี่น้องแล้วก็เป็นพวกหมอนึ่งมุงย้ย เทียงเนาะจัดเตรียมไว้ให้หมอดาซ้ำเตรียมใหม่เพื่อนก่อนก่อนขึ้นบ้านใหม่เนาะหมอจอจันก็มาแล้วพี่น้องเ,งเอ,อ้ะพี่น้องเอ้ปะ่ะบ้านนี้โอ้ป่าลงฝนตกเลยอ่าเดี๋ยวเอิญเอาวินอี๋เพื่อนมาเอาเครื่องนั่ง เออมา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 ตกแล้วตกแล้วบาทนี่ต้แห้งล่ะมันยังคืออะไรหมาาใไง่แทะเอ้ยว้าวของมากแล้วเนาะเอออะไรนิดไมมก,ก่อนออดีๆอยู่ในเออห<า>็นปะฮะเกิดังว่าอายู่เมื่อคันอยู่ว่าจันนียโยเกิร์ตแจสมี ใช่แหละเพื่อนเดินเอาไหเอาน้ำกันมาไว้ไว้มาหนี้โยเกิร์ตสตรีทของใครมากเลยได้หนี้ว้าวนั่นแหละจัดในคนละชุดดีใจยังไงล่ะเอาเครื่องน้ำแน่เต<อ>้นพอลุงเจ้าอยู่ที่ไหนลูกลูกมาเดินน่จัดในคนละชุดคนละกองสบายดีแหละสบายดีเออเคยกินอยู่บ่ โอเคใช่ไครั no ้งแรกซช่ไหจักน่ะโอ้เออเออเอาเอาเอาสั่นเจ้าเจ้าถือได้บ่เอานะเจ้าถือได้บ่เดี๋ยวเจ้าถือตัวนี้หามกันไปไปไปอืมงั้นดีเอ้บเออไปก็ต้องหามหรอกต้องแหวบบ่ลูกนี่กวนไปเอิ้นเอากูมาเอาบูเดญินบูเดญินอะไรฮ่าฮ่่าดงบูเดญิน มาโลดมาโลด,ลดชัว่วแท้โอ้ย,อย,อยอให้ตะลลนเอาหนอ,อลุกอยู่เหือด <c oughs> มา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 ผ้าลงกฝนตกตกมากๆแห้งแท้พี่น้องโอ้ยป้ายเอาไว้ข้างล่างนั่นแหละออบอกหามโชยกันนุ่นี่แหลจะจัดเตรียมไว้ให้ก่อนขึ้นเฮือนไม้ใช่แม่เจ้าไปทั้งใด อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนพอจะยังหมูมาบ่น่ะเดยยังไงก็มาจังอยก็มาต้มีบ่วงบ่ะอยู่เกิดบ่วงจังวาเจ้าของห่านเพิ่งลืมโม่ให้ประจักษ์บาทนี่อยู่เกิดจะต้องมีบ่วงเลยจะไรฉันบ่วงเขาก็บบ่วงอันนี้นรนแหละเบิ่งเซีมลองเด้ะอ่าใบเซีมบอกเอาอยู่เกิดจานนะกินแม่ล่ะเจ้าของเคยกินนะกินไหมแมนสตรอเบอร์รี่เบิ่งกนู้ฮะ โอ้ยพี่น้อนเลย่บป่ะขับเพคนไม่กินนี่คือบูดบูดหนุกน้วมันเสยียใจแลนั่นแหละอยู่กเกิดลองลุ้ดูนางบุกค่อยกินในรีบอบอไวบอดูล่ละครั้งแรกบนนี่อ <c oughs> เอาลองอลองมังตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นรถนั่นรถยังไงแพ้ชั่นซิมเจ้า้องซิมขง <ลด S 2> องใครถนตอรี่ตอนนะ่ะสตรอเบอรี่อืม นี่ซิมอ่าซิมกันเนาะอา้าอืมเดี๋ยวลกกันระบาดสมอนะ่ะเอารถสตอรี่เดยนแน่นแล้วเจ้าฝัานโบมักเนาะอืมตัวนี้หมากอันนั้นนะหมากยังกเกาะประเด็นนะหมากบินจีกวดแซบ ผัดตกผัดแตดออกปาดน,นี่พี่นเอ้ยสักวัจนจงไดเนาะอือเอามานมาชิดีซะนั้นจะบอกโอ้ยเนาะเอาแต่เสียดเนาะเจ้าว้ายเดี๋ยวนี้เออมันจึงสะได้หอมแน,น่นจะบอกคือชีดอือบอคือกินบอชีดบอฮะบอคือกินบอชีดบอกินก็กินอยู่แซบอยู่บอแซบ,บอยู่บอแซบได้แต่ผู้มากอือยังบอเคยกินชีดได้จะเป็นเกิดเป็นคนมา ข่อยมีแต่ฟันเนาเลยมีแต่พันเนาเลยบอกว่าฟันมากินฉีดโอ้โหเป็นไอเปลี่ยนชูดเลยบาทนี่แม่จ้างอันนี้นะโอ้ยเนาะเออคย่อยเคยแล้วเลยเคาราวายสีของ่อยน่ะเออน้องไว้ยันนั่นน้องใช้วบายนีมตื่นเชียงวัวป่ล่ะนะโอ้ยพอแล้วพอแล้ว เชียงวัวเปิ่ลนี่กันชูแวยกให้เปิ่ลพอละพอละบูเป็นยังหลอกเนาะอ่านี่ลวบ่าวชื่อมาให้เด้อนี่เดยเป็นเสื้อ็นดบ่วงเด้อเตรียมไว้ให้เจ้าคอนกินเฮียนไม่อ่าเป็นเคียงเป็นนู่นนี่นั่นแหละเฮ้ยบ้าน เอากระเป๋าใช้นะบงด้วยใชบงด้วยมาตามสัญญาได้บาทนี่แดมกบไดหมกแมคบดกตํมฮุกอ่าบิงด้ได้หกคลาย้ยเตรียมมงามเนาะแตมเป็ดนี่ได um, ้มักซิปม e ือนซานี่เนี่ยเอาเขียนงามกันเป็นก่มักซิปในครูกันะอ้โหบบอนี่นะอ่ามันก็งามอยู่เน่ามักก ูคก,กันลนลัดแต้มรูปกบป์ไม่ใช่อเอานี่ทัดแต้มรูปก๊อปต่อนทัดแต้มรูปอ๋อ้ัดแต้มรูปกบเนาะโดยอันนี้กบเอาเธออยู่ฝั่งไทยนี่รูปไลยฮูปเฮงภาษาลาวเขาเอิ้นฮูปเขาเป็นบ่ได้เป็นคนไทยเด้เนี่มาพี่ละย้ำมานั่งใกล้ๆกันสินะนี่เป็นผลงานศิลปะของซันอันนี้บ่แล้วเจ้าคักกันนีบัตรลงสีอันยังแล้วเรียบร้อยแหละ ไของเจ้าได้่ละยังไ่ล่นซตสายังหมดั่นแล้วชั่มอืคือคือจึงวะหล่นแถะลงงานมาพี่อีกลงหันมาพี่ก็เลยหมดหมล้วชั่ลืมชัมช่ยเจ้านะเมื่อกี้นี่ลิ้นลินโทรศัพท์อยคอยก็สบายซี่เจ้าลินโทรศัพ์คแหละนันตัวนั้นกของเจ้าได้นนเด้อ่าตอนนั้นเป็นหมากนิจีแต่ ผนเปลี่ยนส <ไป S 1> ูง<อ>แล้วพี่น้องไงอืมแวงนะผลจะตกคราบพ่อเจ้าเนาละล่ะโดยอืมไก่ซ้ำพี่นอ้องโยบ้านยังก็บ้านเอารวยบ่โดยเอาพุ่นแหลมเมืองนองพุนะ่นแหลมเนาะอืมอืออืออือฮ่าพี่น้องไงทางประตูกันถือใหม่เพิน่นเนาะเปิลนี่จับทองพอดีอืมองงหหบ้าได้เฮ็นห้องน้องไส้นายครับป้าได้ เป็ดยังไงมีคนได้นอนอยู่ห้องคอเด้อคันไปเบิ่งเด้อไปตอนไหนก็หากินก้านเครียดก้านเครียดอุ้กนวลคนตกนี่ไปก้านเครียดได้เลยได้บอกไปก้าอยูเซ่ละดูน้ำเชื่อมยังขึ้นจังไรจังอยเขาจะไปคำคัดบอกโอ้ยเบิ่งกว่าเด้อคำมันสิทันเด้อไปนะเห็ดตาเปลวๆอีกเ้นะฝนกันเลย มียอบอโคมไปก้านนั่นไหมมีไปน้ำนองไวน้งไวเคยก้านบ่ล่ะเคยก้านเกียดอยู่บ่นี่น้องคนเก่งจับเกียดนะจับเลยจับเลยเอาจับเอาซิมือกบแบบนี้ด้วยคอยจับจับหน่อยแบบนี้นี่น้องคนนี้คอยไปกานน้ำลาวเราได้หลายบอมาไปการหชองคนตอนกลางคืนน้ำอ่างพ่อแม่อ่างเขาให้งูแล้วไปจับบีบงูงูเลยบ่บีบงูมันเขาบีบหัวงูไปจับไปจับมันงู แล้วมันพันแกนเขาบีบทางเถกนี่ค่ะเุาบีบทางงูยังล่ะงูงูนั่นงูตัวมันบ่มีพิษนะงูตัวมันกัดซื้อนั่นงูอย่างงูงูปลางูตัวงูอยู่ในน้ำนั่นเด้มันบ่ได้เข้ากัคือกั้นมันครบซื้อ่อมบ่ได้มีพิษนะครบซื้อเจ็บคือพัษนี่ครบซื้อๆก็ได้บลิทเจี๊ยบทำยังไงคะทุกทุกทีรอครบ พี่น้องเนาะกัฝนตกก็รกกเริ่มสีเศร้าในแล้วเน,<ม>นาะนีาบัตรชีรี่น,อนอ้องนี่แบ่งกันกินแบ่งกันกิน,นกเนาะอ๋อ, <c oughs> อโอ้โปเป็นยังนอกแบ่งกันกินนั่นแหละเออดูอันนุ่งกระป๋าึ้นแล้วท้องอัน เอาบานนี้ทั้งบ้าวก็จะได้ขึ้นไปเบียกต่อก้อนบานนี้เด้อมีแต่ว่านี่แหละอา่ทาทั้งบดทั้งม้วนหลายก็มีแต่อยากอา่าให้เจ้าเด้อขอบบุญขอบคุณทั้งป้ายใหญ่จะดีพันเนี่ยเด้ออ่ากับพอดีอ่าเจ้าเดียวกันที่เป็นชดช่วยไม่พาช่วลงช่วลาเพื่อนเจ้านั่นแหละเจ้าเดียวกันหลายอ่าป้ายใหญ่จะดีเพันกับเป็นคนเล่าเนี่ยเบ,บ,บิ้งเอาสิกวดเบิ้งเด้อเออกวดเบิ้งก้อนกวดเบิ้งก้อนเนเอาเอาเอา เออตกมาบังคกนก็นได้นั่นแหละเอจักในจุดถึงเพื่อนยึงเกียงอะดีอันคือใช้บนหัวเป็นมุกข์ใช้บังหัวมุกุดนั่นแหละัมุกุดเิ่เนเออพอแล้วว่าจะแตกกันนะ่ะเป็นนางแบบก็ได้เด้ยัเฮดเป็นสต๊กทับตีนเจา้าแลนะ้น่ะเออ โอ้ยเบิ่งเริ่มต่ำผมจะทุกข์จะตีนเจ้าเรียบร้อยเรียบร้อยนี่เออมีหมอมาพี่ดองมือนี่กำมือนึงเข่าเฮือนน้องสายเนาะอืมตั้งแดนนี่มือนึงเข่าเด้อพียดองเด้อใส่เข้าไปเอาโอ้ยเน่งได้ใส่เข้าไปพี่ดองนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเป็นหมอเป็นหมอหมอบ่วงเอ้ามันยั่งนี่นะเพ่าบ่วงบ่วงบ่บ่วงหรือว่าส้น อชอบเนาะซ้อนชอบเนาะึงบัวแมงชอมซอมอันเขาจิบนะเออนั่นแหละตักอันนี้ได้เลยเลอยอนั่นแหละคำว่าบะมีกับตักโรดอเออนั่นแหละเรีอบร้อนเนาะเดีันี้นมีจานมีถ้วยมีบวงกระทะเซฟกระทะฮะมาพี่น้องมือนี <laughs> บอกขั่วไข่พี่น้องเออโอ้ยเนาะบอกแกะมันก็ย่าไหลบอกเป็นไงแต่ว่ามันครบไปแล้วกับมิตรว่าจัดไว้มาพี่น้องบอคขั้วไข่หวานหวนเออเดี๋ยวซิบมึงอ่าคำว่าเป็นดีก็ได้พี่น้องอู้หือขั้วประตูนมมากเลยโอเคล่ะโอเคไปมิตรว่าเก็บไว้บัดนี้ครบแล้วมิตรบัตแม่จะมาหรือพ่อจะมาให้เอาขึ้นเทือนเด้อเอาขึ้นไว้อยู่เที่ยเดือนบนเรือนางเด้อ มา cuanto, มามาให้ครับอน้ยไเว้างไปไงใจดีเฮาก่อมาไปด้วยกุ้นาะเบาตามคอยเด้ออนุ่มือหลานุ่มืออขอบคุณขอบคุณเด้อขอบใจไปเอเอาวเป็นยังเอาวเป็นยังขอบคุณ้ของคนด้ทางไปไงใจดีคอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคงจะปล่อยใด้คงใครไว้มีอย่าหัวอย่าหัวทักใจ ขอให้สุขภาพแข็งแห้งขอใหอยยุ้มันคอนยืนแม่จะให้ธุรกิจการงานใดแม่จะให้ธุรกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทางทีการงานและการเงินเด้อทางปานใหญ่ใจดีเงินเดี๋ฝากซื้อกันซ้ำซื้อไปไหมซื้อกันซ้ำแล้วก็ซื้อมอหนึ่งลายยางไรเงี้ยก็ขอให้กลับคืนหอยทาวน์คอนทาเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยรวยแม่จะให้ ธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้ประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานเด้อแท้ถูกขอบุญขอบคุณทางประตูนําเด้อขอสุขุมพามังกรเบิดสุขุมสุขคนเด้อหมดหมดขอบหมดครัวเด้อแบบโมเมนต์ประตูเด้อเนาะถูกคือการหลาดกันเอาโอเคบ้านนี้ยนี่แท้เก็บไว้เด้อบ้านนี้เด้อหลาดเด้อโดยม้อกระทะเชฟห้างมอกระทะเชฟห้าง เออได้เห็นแน่นอนแหละเจ้าจเจดแน่นอนแหละโอเคไปบัานนีส้สบายดีป้าลุงก่อนล่ะสบายดีมามาขอเติมเบาหนี่อยขอตกพี่น้องเอยโอ้ยปลุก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 ลงมาเนาะอืมมาตกปี๒๕ปีน้องเอยทั้งโมโตนก็จะได้ล่ำลาละขอจบคลิปลงไว้เพียงสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ,ะอ่า ขอบุญขอบคุณทั้งเงยเงยจะดีใดลายที่ให้ทั้งน้องพวกนี้เป็นสะพานบุญให้ทั้งเงยเป็นกิดบ่ได้ขอออกสื่อเสียงแดงน้ำพี่น้องเงยเนาะทั้งมาตูนก็ดจะได้ล่ำร่าลับาดนี่ขอขอบคุณขอบคุณขอบพรขอบใจใดลายอีกข้างหนึ่งด้อเด้อปรารถนาสิ่งใดขอชมคำมุ่งมั่นรังปรารถนาบวชเสดจธุรกิจการงานใดๆก็ขอประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทั้นั้นตลอดปีและตลอดไปเพื่อให้มาสำเร็จขอให้ขับเคื่อนหาสูทางครอบครัวของเอืงย ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเด้อให้ยุ่ยมันคนยืนอยู่ดีมีเฮงเนาะสาธุเด้อเนาะเอ้าขอบุญขอบคุณในหลายเช่นเดีวยวกันพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตจูบจูคนที่เข้ามาเป็นกำลังยิงใจและติดตามมือคลิปโดยโบปรแกรมโฆษณาสําหรับคลิปนี้บทุนจบลงไปเพียงทีมนี้ก่อนเด้อพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปนะปูะ่ลาพ่อมบรรยากาศาพ่อมแปล่าพ่อหมนพ,พ,พ,พี่น้องเลย